นอกเหนือจากผู้เล่น เก็บบอลน้ำเกมครับเป็นทางด้านบางกอก บุกจากซ้ายไปขวานะครับบอลยาวลูกนี้ก็ยังติดอยู่ที่ บอลของท่านภูธานภูธาน ฉีกหนีมาหนึ่งเลยครับภูธานเลี้ยงจี้มาภูธานก็กลับเขตโทษหนีไปได้สองภูธานเปิดมาที่แถวสองได้โมงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห แล้วก็หนแรกของทางด้าน บางกอก เอฟซีครับ ทีครับเนี่ยครับจังหวะเผาสองผู้เล่นเกมรับของพาแมงกอกของภูธานครับ แล้วก็เนี่ยครับเปิดไปที่เสาสองจุดนัดพบเลยครับ แล้วเจก็ขึ้นโมงนี่ครับ นี่ บอลยาวของศิวัฒน์พรหมาส เอ้าแล้วจังหวะนี้หลุดมาถึงเจโอ้โหเรียบร้อยเลยครับเนี่ยครับโอ้โห จังหวะที่ไม่มีอะไรแต่ว่าไปพลาดกันเองครับ โอ้โหบอล บอลลึกหลุดมาเนี่ยนึกว่าทางนั้น ยุทธศิษย์จะ ถึงบอลก่อนแล้วเนี่ยครับ ไปลื่นครับเนี่ยลื่นเสียหลักแล้วทำให้เจนี่โอ้โหโล่งๆเลยครับ ประตูที่สองของเขาในเกมนี้แล้วก็เป็นประตูที่สองที่พาบางกอกขยับนำแล้วครับโอ้โห แล้วก็สุดท้ายเวลาการแข่งขันครับเป็นทางด้านบางกอก เอฟซีครับที่เปิดบ้านเอาชนะพาแบงคอกไปสองต่อศูนย์นะครับจากสองประตูของเจนะครับแล้วก็ทำให้บางกอก เอฟซีเนี่ยเก็บเพิ่มเป็นหกคะแนนนะครับ